ฮอร์โมนไข่
อันนี้ฮอร์โมนไข่
ใช่
พวกนี้เป็นบำรุงหมดเลย
ใช่ค่ะบำรุงเอาผสม้ก็แล้วก็ฉีดพ่นอันนี้
โอ พี่ พี่พี่แดงก็คือศึกษาใน YouTube
ศึกษาจาก YouTube อันนี้เป็น
อ๋อ
จุลินทรีย์หน่อกล้วย
โอ้
อันนี้ก็ประมาณหมักไว้เดือนหนึ่ง แล้วเราก็ผสม
ที่เขาเรียก EM อะไรนั่นไหมพี่หรือคนละอย่าง
ไม่
คนละอย่างอ๋อ
น่าใช่
ต้องเป็นเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเอามาใช้ได้แต่เราก็ผส
เอาไปทำอะไรพี่ไปลดเหรอคะ
มน้ำค่ะ
อ๋อแล้ว
ผสมน้ำเราเอาไปลดแล้วก็เอามาปรุงดินด้วยผสมน้ำแล้วก็เอามาปรุงดินตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ปุ๋ยขาว
เอามาแช่น้ำ
แช่น้ำให้น้ำสีแดงๆมันออกก่อนเพราะว่าไม่งั้นเราเวลาเอาไปปลูกเราก็รากมันจะเดินไม่ค่อยดี
อ๋อเหรอคะ
อันนี้ก็ศึกษาจาก YouTube ไปเลย
โอ้
ปุ๋ยคอกก็ปีก่อนก็ปลูกค่ะ
อ๋อปีก่อนก็ปลูก
ใช่
ค่ะค่ะ
พอหน้าหนาวมาเราก็เริ่มเพาะกล้าแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าปีก่อนเนี่ยกระหล่ำนี้มันหัวเล็กมากหัวนิดเดียว
อ๋อ ค่ะ อืม
ปีนี้ก็เลยเริ่มเอาใหม่
อืม
ก็เลยว่าเออถ้าเราปรุงได้แบบนี้ปรุงดินได้แบบนี้ก็เดี๋ยว
ค่ะ
วันหน้าก็จะปลูกเยอะกว่านี้เอาไว้แจกพี่แจกน้องกัน
อืมอืม ค่ะค่ะแต่พี่แดงไม่ได้ไปเข้าคอร์สอบรมนู่นนี่นั่นอะไรกับเขา
ไม่เลยค่ะ
อ๋อศึกษาจาก YouTube เลยล้วนๆ
YouTube เลยล้วนๆเลย
โอ้เก่งมากเลยค่ะค่ะ
สาว ก็ค่อยๆใช่
ค่อยลองผิดลองถูกเอา ค่ะค่ะ
ก็ได้กินด้วยเอาเนี่ยเอาไปลวกไปทำน้ำพริกกินกับน้ำพริกอะไร
ใช่ใช่แล้วก็ภูมิใจเนาะเราปลูกเอง
ค่ะ
ดีจัง
จ้ะ
สวนผักในเมืองค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาเยี่ยมชมมาดูเพราะว่าพี่ก้อยเห็นในเพจแล้วสะดุดตากับดอกกระหล่ำอดิเรกที่ดูจริงจัง
ค่ะ เป็นงานใหญ่ ค่ะ
<laughs> ต้องบอกว่าเป็นงานอดิเรกที่ดูจริงจัง
บอกก็อยู่ว่าปลูกไม่กี่ต้นนะแบบทดลองทดลองดูก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะอืม
ค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าก็จะลงให้มันเยอะกว่านี้ได้ วางแผนไว้ว่าจะโซนเนี้ยก็จะปลูกกระหล่ำให้มันเต็มไปเลย
ค่ะโอ้ตอนนั้นคงจะสวยเดี๋ยวค่อยมาขอถ่ายทีพี่แดงปลูกคนเดียวเลยเหรอพี่มีผู้ช่วยไหม
จ้ะ ไม่อะปลูกคนเดียว
คนเดียวเลย
แล้วแม่ก็มาช่วยรดผัก จะใส่ทิ้งไว้บางหลุมก็ขุดเอาไว้แล้วก็เอาหญ้าแห้งปิดเอาไว้ให้มันย่อยสลาย
อืม ค่ะ อ่าอ่า
แล้วเวลาเราเพาะกล้าอย่างเงี้ยพอเพาะกล้าเราก็เอามาลง
ค่ะ โอ้
ดินมันก็จะมีสารอาหาร
ค่ะค่ะ
อันนี้ดินมันแข็งแข็งมาก
อืมอืมอืม
ขุดไม่ลง
ค่ะ
ขุดไม่ลง
นั่นน่ะสิพี่แดงขุดคนเดียวเลย
อันนั้นก็จะเป็น
เก่งมากเลย
<laughs> มันก็เป็นปลูกฟักทองไว้
อ๋อ
ปีก่อนฟักทองลูกใหญ่มาก
ค่ะ
ลูกขนาดนี้
เออ
ฟักทอง
ค่ะ
แต่ห่อไม่สวย อันนี้ห่อมันลูกมันโตแล้ว
แล้ว ค่ะ
เขาบอกว่าอะไรต้องห่อตั้งแต่ลูกมันเท่าเหรียญบาทว่างั้น ถูกไหมเนาะอันนั้นต้องเริ่มห่อแล้วห่อกันแมลงกัน
อ๋อเหรอ อ๋อ
แมงวันทอง
อ๋อก็ห่อไปตลอดเลยจนกว่ามันจะเด็ดได้อย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอ๋อเขาเรียกถั่วพุ่ม
ก็เอา ค่ะ
ค่ะ เขาทำร้าน
ปีก่อนก็ปลูกไว้กินไม่ทัน
ค่ะ
เพื่อนๆก็พากันปั่นจักรยานมาแล้วมาเก็บแข่งใจเกินร้อยก็ไปหมดอะ อุดรหนองคาย
ค่ะ
เลย
โอ้
ร้อยเอ็ด ไปโซนเนี้ยไปหมด
ค่ะ
ก็ ส่วนใหญ่ไปก็ติดมาติดอันดับมาทุกรายการ
โอ้เก่ง
ตั้งแต่ไปปั่นตั้งแต่ไปแข่ง
เก่งเก่งกี่กิโลพี่
โอ้ ไกล
มากสุดเคยมากสุด
มากสุด มากสุด 93 กิโลที่สกลนคร
ข้ามจังหวัดอย่าบอกนะว่าปั่นขึ้นภูพาน
ใช่ค่ะปั่นขึ้นภูพานปั่นจากสกลนครขึ้นภูพานแล้วก็ไปเส้นเต่างอย
ค่ะ โอ
แล้วก็อ้อมเข้าสกลนคร 93 กิโลรู้สึกตอนนั้นจะได้ที่
้ โห
4หรือที่ 5จำไม่ได้
ป๊าดเก่งมากอืมอืมอืมแข็งแรงแข็งแรง
ค่ะ จำไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าอันนั้นเขารวมอายุ
ค่ะ
คือไม่ได้แบ่งอายุ
โอ้
ค่ะ
โอ้เก่งมากเก่งมากสายขาแรงนะคะเพื่อน
แล้วก็ปั่นขึ้นภูปล่อยลม
ๆโอ้โอ้ยภูฝอยลมก็ชัน
ภูปล่อยลม
ขนาดว่ารถยนต์ยังเออเก่ง
ภูปล่อยลมก็ไปแข่งก็ตอนนั้นก็เขาไม่แยกหมอบไม่แยกภูเขา
ค่ะ
แต่เราปั่นภูเขา
อ๋อ
หนึ่งสองสามก็เสือหมอบก็เอาไปกิน
โอ้
เรียบ
เราก็รอนะ
7 วัน
ค่ะ
ไม่เกิน10 วันก็จะแยก
ค่ะ
ไปใส่ถาดเพาะ อีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วค่อยเอาไปปลูกอีกรอบหนึ่ง
อืม
3 รอบอันนี้เพาะไว้ก่อน
พอไปก่อน
ค่ะเดี๋ยว ผักกล้วยเล้งแต่มันมีไม่กี่ต้นเอง แต่ก็เอาไปผัดได้